สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาเรียนรู้ฐาน 3R พาสนุกครับ นี่เพื่อนๆของผม ขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล และผมขยะอันตราย ก่อนอื่นพวกเราจะไปเข้าฐานทำกิจกรรมความรู้ และมีคุณครูคอยแนะนำ ตัวอย่างกิจกรรมที่เราทำการลดการใช้แก้วพลาสติก ต่อมาพวกเราจะทำถุงผ้าจากเสื้อที่ไม่ใช้แล้ว ออกแบบลายโดยใช้กระดาษสองหน้า เสร็จแล้วพวกเราก็เริ่มลงสี ได้ถุงผ้าน่ารัก เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เย้
Reduce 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 Reuse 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 Recycle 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 Reduce Reuse Recycle.